สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับจีอีกแล้วนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้จีจะเอารถคันไหนให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่เลยค่ะเป็น Mini Cooper S นะคะ R56 ค่ะ ถามว่าคันนี้มันดีหรือว่าแตกต่างกับคนอื่นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภายนอกกันนะคะ ดูด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าสาวกมินิเนี่ยเราต้องการที่แบบว่าทั้งออกแนวสปอร์ตเบาๆนะคะ Mini Cooper S คันนี้ค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ภายในกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้เนี่ย จะมีความพิเศษยังไงบ้างนะคะสำหรับคันนี้ อย่างแรกนะคะ Mini Cooper S คันนี้นะคะ เป็นปี 2011 นะคะ เป็นปี 2011 แต่ว่าเรื่องไมล์เนี่ยค่ะ อยากให้ดูอยากให้แผ่นกล้องมาเลยว่า มันอยู่ที่ 30,000 ต้นๆเองค่ะ แบบน้อยมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะ Mini Cooper S คันนี้นะคะ R56 คันนี้คือเป็น LCI แล้วค่ะ คือสังเกตง่ายๆเลยนะคะ คือคอนโซลตรงกลางค่ะ จะมีสีดำแล้วนะคะ ทั้งช่องใส่ซีดีนะคะ หรือว่าในส่วนของ ตัวเกียร์หรือว่าฟังก์ชันตรงหน้าจอนะคะ ไอ้รุ่นก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะเป็นสีเงินเงินนะคะ เหมือนจอตรงที่ปรับอุณหภูมิเนี้ยค่ะ สีเงินเงินเลย มีความพิเศษนะคะ เดี๋ยวอยากให้ดูด้านหลัง ว่ามันแบบว่ามันนั่งได้แบบ ไม่เบียดอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะคะ เรามาดูกันตัวไฟนะคะ ไฟหน้าเนี่ยรถอะจะติดอยู่กับตัวรถนะคะ เวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ย ไฟหน้ามันจะไม่ติดขึ้นไปด้วยเหมือน generation แรกนะคะ นะคะ เรามาดูเครื่องนะคะ มินิคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง1,600ค่ะ นะคะ192 แรงม้า 218 แรงบิดค่ะ ราคาคันนี้ค่ะอยู่ที่ 1,090,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงลูกค้าคนไหนสนใจหรือว่า อยากจะเข้ามาที่โชว์รูม TNP พระราม 9 ก็ได้นะคะ ก็ inbox เข้ามาทาง Facebook หรือว่า Line แอดก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน เดี๋ยวเราไปพบกันคันต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและคันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Mini Coupe นะคะ R58 เป็นคันนี้เป็น Cooper S นะคะ บอกเลยว่า ออกแนวไลฟ์สไตล์แบบว่า สปอร์ตเบาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะภายนอกนะคะ คันนี้เป็นไฟโคมดำด้วยนะคะ สังเกตเลยค่ะด้านในนะคะ แล้วก็เป็นไฟ ไบซีนอนนะคะ สเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตคันนี้ บอกเลยว่าจัดรอบคันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูล้อกันค่ะ ล้อคันนี้นะคะ เป็นแม็กของเบลตันนะคะ เป็นขนาด 17 นะคะ จะบอกว่าไฮไลท์คันนี้มันอยู่ที่ชุดแต่งจอนนะคะ เป็น John Cooper Works นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 13 ค่ะ 2013 นะคะ เดี๋ยวจีจะให้ดูเลขไมล์กันสดๆเลยนะคะ ฟังจากเสียงนะคะ ไฟไมล์ของเรานะคะ อยู่ที่ 56,000 ปลายๆนะคะคันนี้ และอย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นLCI แล้วคอนโซลด้านตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ให้ความแบบว่าสปอร์ต แล้วที่สำคัญอีกที่หนึ่งเลยคือเครื่องเสียงค่ะ เป็นเครื่องเสียง Harman นะคะ เป็น Harman Kardon ค่ะคันนี้ พร้อมชุดแต่งจอนนะคะ ทั้งคันเลยค่ะ บอกเลยว่าสาวกมินิ2ประตูไม่น่าพลาดค่ะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ไปดูด้านหลังแล้วก็ไปดูเครื่องกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ด้านหลังคันนี้จีอยากจะบอกว่ามีขนาดที่กว้างกว่าแบบมินิ generation อื่นหรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันดีกว่าค่ะ เครื่องคันนี้นะ บอกเลยว่าชุดแต่งโหดแล้วเครื่องโหดกว่าค่ะ เครื่องเนี่ยอยู่ที่ 1,600 เทอร์โบนะคะ เราสังเกตได้ยังไง ง่ายๆเลยค่ะ มันจะมีป้ายสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านใน เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ ถ้าถามว่าสาวกคูเป้เนี่ยมินิตอบโจทย์เลย ได้ทั้งฟังก์ชัน ได้ทั้งชุดแต่งเครื่องเสียง คันนี้เนี่ยครบเลยค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,490,000 บาทค่ะ ถ้าคนไหนที่สนใจแล้วก็ราคาแบบโดนอ่ะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ทาง inbox Facebook นะคะ หรือว่าทาง Line แอดแล้วก็ถ้าใครไม่อยากแบบพิมพ์หรือว่าอะไรเงี้ย walk มาเลยดีกว่าค่ะ ที่โชว์รูม TNP Car นะคะพระราม 9 เดี๋ยว ยังไงเราไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วก็มาพบกับคันสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะ นี่เลยเป็น Volkswagen Beetle นะคะ แล้วก็สีเนี่ยอย่างที่บอกว่าจุดเด่นของเต่าอ่ะจะมีแดงกับเหลือง วันนี้นะคะจีมาโชว์น้องเต่าสีแดงให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันดีกว่าค่ะ คันนี้เป็นปี 13 ค่ะ เป็นรถปี 2013 จากไฟก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไฟอย่างที่บอกว่าเป็นไฟ LED นะคะ แล้วที่สำคัญคือจุดเด่นมันจะเป็น LED แบบว่าเป็นเรียงตัวเป็นเม็ดนะคะ แล้วก็โคมไฟด้านในค่ะ เป็นโคมไฟดำนะคะ สำหรับล้อคันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นล้อแม็ก17 ค่ะ แล้วที่สำคัญคือความสดของยางนะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี 17 นะคะ คือใหม่มากยางแบบยางกริบมากเลยค่ะของโฟล์คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในเนี่ย คันนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไมล์กันนะคะ Beetle คันนี้ค่ะ ปี 13 แต่ไมล์เนี่ยคือน้อยมากถือว่าน้อยนะคะ 30,000 ต้นๆ ภายในนะคะ เรามาดูตรงกลางคอนโซลกันเลยดีกว่านะคะว่ามีขนาดหน้าปัดนะคะ เรามาดูพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมันเป็น multifunction นะคะ เป็นpaddle shift ค่ะคันนี้ แล้วพวงมาลัยเบามาก และที่สำคัญคือ ไฮไลท์คันนี้เลยค่ะ เป็น หลังคา panoramic sunroof นะคะ ความเต่าที่มันไม่เต่านะคะคันนี้บอกเลย เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันดีกว่าค่ะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ เครื่องคันนี้ค่ะบอกเลยว่า น้อยคันนะคะ เพราะว่าตามท้องตลาดเนี่ย มันจะอยู่ที่เครื่อง 1,200 เทอร์โบ แต่คันนี้ค่ะ เป็นเครื่อง 1,400 เทอร์โบนะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะราคานะคะ ราคาคันนี้กับออปชั่นเยอะขนาดนี้ จีให้ไม่เกิน 1,490,000 บาทค่ะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ inbox เข้ามาใน Facebook หรือว่าทาง LINE แอดของเราก็ได้นะคะ หรือว่าทางโชว์รูม TNP พระราม 9 โซน RCA นี่เองค่ะ ขับมาง่ายๆเลย แล้วก็วันนี้ค่ะ เดี๋ยวจีขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ